ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง ITIL หรือ ITIL นะครับ Information Technology Infrastructure Library นะครับ ก็เป็นชุดแนวทางปฏิบัตินะครับที่ดีที่สุด best practice สำหรับการบริหารจัดการบริการด้าน IT นะครับ หรือ IT Service Management ITSM โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อช่วยให้องค์กรบริหารจัดการบริการ IT ให้มีประสิทธิภาพ และสอดคล้องกับความต้องการของธุรกิจนะครับ ITIL ครอบคลุมกระบวนการหลักๆ ในการจัดการ เช่น การจัดการเหตุขัดข้อง Incident Management นะครับ การเปลี่ยนแปลง Change Management และการส่งมอบบริการ Service Delivery นะครับ อันนี้ถ้าพูดถึง ITSM หรือ IT Service Management นะครับ หลักๆก็คือแนวทางการจัดการและการส่งมอบบริการด้าน IT ให้กับองค์กร และผู้ใช้บริการ โดยเน้นการบูรณาการระหว่างกระบวนการบุคลากร และเทคโนโลยีเพื่อให้บริการมีคุณภาพ และตอบสนองความต้องการทางธุรกิจ ITSM ครอบคลุมตั้งแต่การวางแผน การส่งมอบ การดำเนินงาน การปรับปรุงบริการอย่างต่อเนื่องนะครับ กระบวนการใน ITSM มักรวมถึง Incident Management Change Management Problem Management และ Service Level Management ครับ ซึ่งช่วยให้องค์กรสามารถควบคุมคุณภาพและปรับปรุงการให้บริการได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แนวทาง ITSM มีกรอบการทำงานนะครับ เช่น ITIL ที่ใช้เป็นแนวทางการปฏิบัติในการจัดการบริหารนะครับ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ลดต้นทุน และเพิ่มความพึงพอใจของผู้ใช้บริการนะครับ อันนี้ ITIL เนี่ยถูกแบ่งออกเป็น 5 ช่วงหลักนะครับในวัฏจักรการให้บริการ Service Life Cycle ดังนี้นะครับ 1. Service Strategy กลยุทธ์การบริการนะครับ ใน ITIL คือการวางแผนเชิงกลยุทธ์เพื่อให้บริการด้าน IT สอดคล้องกับเป้าหมายทางธุรกิจ โดยเน้นการสร้างคุณค่าให้แก่ลูกค้า การบริหารจัดการทรัพยากรให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ในขั้นนี้องค์กรจะต้องวิเคราะห์ทางการตลาด ระบุความต้องการของลูกค้ากำหนดประเภทของบริการที่จะนำเสนอนะครับ แล้วก็วางแผนการจัดสรรทรัพยากร เช่น เงินลงทุน บุคลากร เทคโนโลยีนะครับ กระบวนการสำคัญใน Service Strategy ได้แก่ การจัดการ portfolio ของบริการนะครับ การบริหารจัดการความต้องการนะครับ การวิเคราะห์มูลค่าของบริการนะครับ โดยมุ่งเน้นการสร้างความยั่งยืน ความได้เปรียบทางการแข่งขัน การบริหารความเสี่ยงเพื่อให้องค์กรสามารถตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของธุรกิจอย่างยืดหยุ่นนะครับ 2. Service Design การออกแบบบริการนะครับ ใน ITIL เนี่ยก็คือขั้นตอนที่มุ่งเน้นการออกแบบและพัฒนาบริการด้าน IT ที่มีประสิทธิภาพและตอบสนองความต้องการทางธุรกิจ การออกแบบนี้ครอบคลุมองค์ประกอบหลักๆ เช่น การออกแบบกระบวนการนะครับ เทคโนโลยี โครงสร้างพื้นฐาน ข้อตกลงระดับการบริการหรือ SLA นะครับ ความปลอดภัย ความต่อเนื่องทางธุรกิจ กระบวนการใน Service Design ประกอบด้วยการออกแบบบริการใหม่ การปรับปรุงบริการที่มีอยู่ การสร้างแผนเพื่อรองรับการเติบโตและการเปลี่ยนแปลง เช่น การออกแบบการจัดการความเสี่ยง การออกแบบมาตรการควบคุมความปลอดภัย การกำหนดมาตรฐานสำหรับการให้บริการนะครับ ขั้นตอนนี้เป็นการวางรากฐานที่สำคัญเพื่อให้บริการ IT ดำเนินไปอย่างราบรื่น และสอดคล้องกับความคาดหวังของผู้ใช้นะครับ 3. Service Transition นะครับ การส่งมอบบริการ ก็จะเป็นขั้นตอนที่เน้นการนำบริการใหม่ หรือบริการที่ได้รับการปรับปรุง เข้ามาสู่การใช้งานจริงอย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย ขั้นตอนนี้ครอบคลุมการวางแผน การจัดการการเปลี่ยนแปลงนะครับ Change Management การควบคุมเวอร์ชันการเผยแพร่นะครับ การทดสอบบริการเพื่อให้แน่ใจว่าสามารถตอบสนองต่อความต้องการทางธุรกิจนะครับ กระบวนการใน Service Transition เนี่ยยังรวมถึงการจัดการความเสี่ยง การฝึกอบรมให้ผู้ใช้ การจัดการความรู้ เพื่อให้ข้อมูลและเอกสารพร้อมใช้งานเมื่อเกิดปัญหานะครับ เป้าหมายคือให้การเปลี่ยนแปลงเป็นไปอย่างราบรื่น ลดผลกระทบต่อการดำเนินงาน และทำให้การเปิดตัวบริการใหม่ๆเนี่ยเป็นไปตามแผนที่วางไว้นะครับ 4. Service Operation นะครับ การดำเนินงานบริการ คือขั้นตอนที่มุ่งเน้นการจัดการบริการ IT ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้บริการเป็นไปอย่างราบรื่น และสอดคล้องกับข้อตกลงระดับการบริการนะครับ กระบวนการนี้รวมถึงการจัดการเหตุขัดข้อง การแก้ปัญหา การตอบสนองต่อคำขอบริการ และการจัดเหตุการณ์สำคัญนะครับ Service Operation ยังครอบคลุมการสนับสนุนจาก Service Desk การจัดการสิทธิ์การเข้าถึง การบริหารจัดการโครงสร้างพื้นฐานด้าน IT เป้าหมายหลักคือการรักษาความต่อเนื่องในการให้บริการ ลดผลกระทบจากปัญหานะครับ และรับรองว่าผู้ใช้จะได้รับบริการที่มีคุณภาพตามที่คาดหวัง นอกจากนี้ยังมีการติดตามและประเมินผลปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพและความพึงพอใจนะครับ ข้อ 5 นะครับ Continual Service Improvement นะครับ การปรับปรุงบริการอย่างต่อเนื่องนะครับ หรือ CSI นะครับใน ITIL เนี่ยก็คือกระบวนการที่มุ่งเน้นการปรับปรุงบริการ IT อย่างต่อเนื่อง โดยใช้ข้อมูลและผลลัพธ์จากการวัดผลการปฏิบัติงาน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและคุณภาพของบริการนะครับ กระบวนการนี้เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์ผลลัพธ์ของการบริการ การระบุจุดที่สามารถปรับปรุงได้ นะครับ การนำแนวทางการแก้ไขไปใช้จริง CSI การใช้กรอบการวิเคราะห์เช่น วงจร PDCA Plan Do Check Act นะครับ และยังครอบคลุมการกำหนดดัชนีวัดผล KPI ที่สอดคล้องกับเป้าหมายทางธุรกิจ เป้าหมายหลักของ CSI คือการเพิ่มมูลค่าของบริการให้ตรงกับความต้องการที่เปลี่ยนไปของลูกค้าและองค์กรนะครับ พร้อมทั้งรักษามาตรฐานคุณภาพที่สูงขึ้น CSI ไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะช่วงใดช่วงหนึ่งของ ITIL แต่เป็นกระบวนการที่แทรกอยู่ในทุกช่วงของวัฏจักรการให้บริการนะครับ วันนี้มาดูเรื่องเวอร์ชันของ ITIL นะครับ มีทั้งหมด 4 เวอร์ชันนะครับ ITIL เวอร์ชัน1นะครับ ก็เปิดตัวในปี 1989 เป็นชุดของเอกสารที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับแนวทางการจัดการบริการด้าน IT ซึ่งยังไม่มีการจัดระเบียบที่ดีเท่าที่ควรครับ ต่อมาเป็น ITIL เวอร์ชัน2นะครับ เปิดตัวในปี 2001 โดยมีการจัดระเบียบเนื้อหาให้ชัดเจนยิ่งขึ้น มีการแบ่งเป็น 2 ส่วนหลักๆ คือการจัดการ ด้านบริการนะครับ Service Management และการจัดการส่วนงาน IT IT Operation Management นะครับ ซึ่งรวมถึงกระบวนการและฟังก์ชันหลักหลายอย่างนะครับ ต่อมาเป็น ITIL เวอร์ชัน3นะครับ หรือ ITIL 2007 นะครับ เปิดตัวในปี 2007 และมีการปรับปรุงครั้งใหญ่ มีการเปลี่ยนแปลงจากการแบ่งเป็นส่วนๆ ไปเป็นโมเดลที่มุ่งเน้นไปที่ Life Cycle of Service นะครับ โดยแบ่งเป็น 5 ขั้นตอนหลักๆ ได้แก่ Service Strategy Service Design Service Transition Service Operation และ Continuous Service Improvement นะครับ ต่อมาก็จะเป็น ITIL เวอร์ชัน4นะครับ เปิดตัวในปี 2019 เป็นการปรับปรุงล่าสุด ซึ่งเน้นไปที่การเพิ่มความยืดหยุ่นและการตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงในสภาพแวดล้อม การทำงานที่มีความซับซ้อน โดยเพิ่มแนวทางการทำงานแบบ Agile นะครับ Lean และ DevOps ลงไปนะครับ คราวนี้ความแตกต่างระหว่างเวอร์ชันต่างๆนะครับ ITIL เวอร์ชัน1 และเวอร์ชัน2เนี่ยก็จะเน้นการจัดการบริการ IT และกระบวนการพื้นฐาน ส่วน ITIL เวอร์ชัน3เนี่ยเน้นการจัดการตามวงจรชีวิตของบริการ IT โดยมีการจัดระเบียบเนื้อหาเป็น 5 ขั้นตอนหลักๆนะครับ ITIL เวอร์ชัน4 ก็จะเป็นการปรับปรุงแนวทางการจัดการบริการให้เหมาะสม กับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของเทคโนโลยีและ แนวทางปฏิบัติใหม่ๆนะครับรวมถึงการใช้แนวทางการทำงานแบบ Agile Lean และ DevOps นะครับ ประโยชน์หลักๆของ ITIL นะครับก็คือจะเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน นะครับการดำเนินงานนะครับช่วยให้องค์กรเนี่ยจัดการและดำเนินงานด้าน IT อย่างเป็นระบบ ลดความซ้ำซ้อนและความผิดพลาดในกระบวนการทำงานนะครับ ช่วยเพิ่มความพึงพอใจของลูกค้านะครับ ด้วยการจัดการบริหารที่มีมาตรฐานและตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ดีขึ้นเนี่ยลูกค้าก็จะได้รับประสบการณ์ที่ดี และมีความพึงพอใจในบริการที่ได้รับนะครับ ช่วยลดต้นทุนนะครับ การใช้ ITIL เนี่ยช่วยให้การจัดสรรทรัพยากรเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ลดการสูญเสียและการเพิ่มการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า การจัดการความเสี่ยงได้ดีขึ้นนะครับ ITIL ช่วยในการระบุและบริหารจัดการความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการด้าน IT ทำให้สามารถป้องกันปัญหาและลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นนะครับ การปรับปรุงการสื่อสารและการประสานงานนะครับ ITIL ช่วยส่งเสริมการทำงานร่วมกันระหว่างทีมงานต่างๆ ในองค์กร โดยมีแนวทางที่ชัดเจนและสอดคล้องกันนะครับ รองรับการเปลี่ยนแปลง ITIL ช่วยให้องค์กรสามารถจัดการการเปลี่ยนแปลงด้าน IT ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นกับการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพิ่มความโปร่งใสและการตรวจสอบได้นะครับ ด้วยแนวทางการปฏิบัติงานที่ชัดเจนและเป็นมาตรฐานเนี่ยทำให้องค์กรสามารถตรวจสอบกระบวนการทำงานและผลลัพธ์ได้อย่างเป็นระบบนะครับ สนับสนุนการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนะครับ เน้นการพัฒนาบริการอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้บริการเนี่ยมีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้นตามความต้องการที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ สร้างความยั่งยืนทางธุรกิจนะครับ ITIL ช่วยให้องค์กรปรับตัว และรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในตลาดได้ดีขึ้น ผ่านการจัดการทรัพยากรและบริการอย่างมีประสิทธิภาพนะครับและสุดท้ายการปรับตัวเข้ากับเทคโนโลยีใหม่ ITIL มีความยืดหยุ่นและสามารถปรับใช้กับเทคโนโลยีหรือแพลตฟอร์มใหม่ๆได้อย่างเหมาะสมนะครับ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ